สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้านะคะ วันนี้พบกับดิฉันทอแสงรัศมีถีถะแก้วค่ะ ในช่วงที่ประเทศของเรานั้นกำลังประสบกับเหตุการณ์อุทกภัยอย่างนี้นะคะ เรื่องของการช่วยเหลือหรือว่าความช่วยเหลือจากสถาบันทางการเงินนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่สำคัญค่ะ ไม่เพียงแต่ในด้านของมาตรการทางการเงิน การผ่อนผันการชำระหนี้หรือว่าการขยายมาตรการต่างๆออกไปแล้วนะคะ สถาบันการเงินก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรี่ยวแรงในการก้าวเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆด้วยค่ะ อย่างที่เราอยู่ในวันนี้นะคะ คือสถาบันด้านการออมของประเทศ หรือที่รู้จักกันในนามของธนาคารออมสินนั่นเองค่ะ ที่นี่จะมีมาตรการหรือแนวทางความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทนท่วม รวมแก้ปัญหา
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้ค่ะทีมงานของเรานะคะ ได้ร่วมเอาของนะคะ มาบริจาคให้กับชาวบ้านนะคะ ที่ประสบอุทกภัยที่ตำบลบางพูดและก็ตำบลบางเตยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะข้างหลังก็คือทีมงานของเรานะคะกำลังช่วยกันขนของอยู่นะคะพี่แพนคะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
เป็นไง
ค่ะข้าวของทั้งหมดนี้นะคะ เราก็รวบรวมมาค่ะจากผู้ที่มี สิทธิ์นะคะจะช่วยมาบริจาคค่ะ
ค่ะ
ช่วยทางด้านของอบตบางพูดนะคะ รวมไปถึงในส่วนของบางเตยด้วยนะคะ
บางเตย
เราได้เรือมา10ลำ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเรือจากกองทัพบกมาด้วย1ลำนะคะ
ใช่ค่ะเป็นเรือขนาดใหญ่
ใช่ก็ไว้สำหรับชาวบ้านที่จะเอาไปติดเป็นเครื่องยนต์นะคะ
นะคะ
แล้วก็วิ่งในพื้นที่จะได้สะดวกมากขึ้น
แล้วเราก็ได้รับเงินบริจาคนะคะ 100,000 บาทจากทาง YLG Bullion and Future แล้วก็นำของมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วรวมไปถึงน้ำดื่มนะคะ จากบางจากมาถึง600ขวด แล้วก็กสิกรไทยด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวของเหล่านี้เราก็เอาเงินที่ได้รับจากการบริจาคเนี่ยไปหาซื้อมาด้วย
ใช่ค่ะก็ยังมีกระดาษทิชชู่จากคลาสสิกโกด้วยนะคะแล้วก็ยังมีของนะคะถุงแล้วก็ได้รับเงินนะคะบริจาคอีก
ค่ะ
1,000 บาทนะคะจากทางบริษัทที่เราไปซื้อผ้าใบศรีสวัสดิ์นะคะที่ตรงแถวๆสัมพันธวงศ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะปัดกับพี่แพนก็นั่งเรือลงมาแล้วนะคะ จากตรงทางด่วนที่เป็นทางลงบางพูนรังสิตนะคะ เรากำลังจะเข้าไปในซอยวัดเสด็จ แล้วก็ไปยังตำบลบางพูดนะคะ ซึ่งจะมีหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่ในนั้น แล้วก็มีคนอยู่ในนั้น แล้วก็จะเอาของไปช่วยด้วยนะคะ
ค่ะ ซึ่งถือว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ มีคนที่จะเข้าไปถึงเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก อย่างเราเองเนี่ยต้องนั่งเรือเข้าไปนะคะ ระยะทางตั้งหลายกิโลเมตร
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้ำที่อยู่ใต้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะคะ ก็ลึกหลายเมตรเหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดจะมาเนี่ยต้องมีคนที่คุ้นเส้นทางมาด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะผ่านไปยังวัดเสด็จด้วยก็จะแวะเอาของไปทำบุญถวายสังฆทานด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับคุณโจ๊ะสราวุธนะคะ ซึ่งติดอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ในตำบลบางพูดอำเภอเมืองปทุมธานี เป็นไงคะความช่วยเหลือมาถึงเยอะไหม
ก็ไอความช่วยเหลือตอนนี้ก็ไอ้น้อยฮะเพราะว่าทางเข้าออกมัน ไอ ค่อนข้างจะมาลำบากก็มาได้ทางเดียวคือทางเรือ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเดินไอ้นั่งเรือไกลประมาณ เกือบ10 กิโลฮะ
ค่ะ
ทำให้ของที่ ส่งมาไอมาแทบจะไม่ค่อยทั่วถึงนะฮะ
แล้วอย่างของหมู่บ้านของเราก็จะมีแรงงานอยู่ด้วยก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ครับ ครับในส่วนของแรงงานในหมู่บ้านเนี้ยก็จะเหมือนกับติดเกาะอยู่อะฮะเพราะว่าไอ ออกไปไหนไม่ได้ไม่มีเรือแล้วก็ ไม่มี ไอวิธีออกไปไม่ได้ฮะแทบจะออกไปกันไม่ได้
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน
ทีนี้ที่อยากจะเข้ามาขอสินเชื่อ จะต้องมีเรื่องของเอกสารหลักฐานหรือว่าต้องมีผู้ค้ำประกันไหมคะ
วงเงินอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับอย่างถ้าเป็นลูกค้าเก่าเรานะครับจริงๆแล้วในเรื่องของหลักฐานข้อมูลเราคงมีแล้วนอกจากคนที่ไม่เคยเป็นลูกค้าเราก็ให้ไปติดต่อนะครับที่สาขาเราได้ก็ขอให้มีสำเนาทะเบียนบัตรประชาชนนะครับทะเบียนบ้านพวกนี้ครับ ผมคิดว่า เมื่อไป
เพราะทุกเรื่องต้องร่วมคิด เพราะเศรษฐกิจยังก้าวไกล เปิดมุมมองใหม่กับทุกกลไกการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนกับรายการ คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า โดยผู้ดำเนินรายการมืออาชีพที่จะนำคุณผู้ชมก้าวไปสู่มิติใหม่ของเศรษฐกิจไทย ที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 21:30 น.ถึง 22 น.สถานีโทรทัศน์ TNN 2 True Vision 08